ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง iKAi Channel นะ อยู่กับผมเติ้ลแล้วก็นี่ ช่างกี วันนี้ โอ้โห ข่าวดีมาก เราได้
รถไถมาแล้วครับรถไถมา
รถไถมาปรับหน้าดินให้แล้ว เย้ แบบว่า คือแบบเรา
บอกด้วยว่าบอกแล้วว่าจะมีเซอร์ไพรส์
เออมีเซอร์ไพรส์นี่เซอร์ไพรส์ของเรา รถไถมาปรับหน้าดิน คือแบบว่ามีมีความหวังแล้วนะว่า เด็กๆจะได้เล่นไว โอ้มีมีหลายคนถาม ถามเยอะเลยว่า จะเสร็จหรือยัง จะเสร็จวันไหนก็ ถ้าปรับหน้าดินได้อะไรได้ผมว่าก็ไม่ไม่ไม่น่าเกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง รอทางบริษัท โฟฟัน เซนได เอนจิเนียริ่ง ด้วยนะครับว่า จะ ผลิตเครื่องออกกำลังกายเสร็จหรือยัง แต่ว่าเท่าที่ผมทราบข่าวมานะ ตอนนี้ก็ ดำเนินการ ใกล้เสร็จแล้ว อืม ใกล้ผลิตครบทุกตัวแล้วนะครับ ถ้าผลิตเสร็จเมื่อไหร่ก็จะส่งมาทันทีเลยนะครับ แต่คือตอนนี้เราจะปรับปรับหน้าดินให้ให้พร้อมก่อนแล้วเดี๋ยว เราจะได้รู้ว่าพื้นที่ที่เราจะ จัดตั้งแล้วก็ลงอุปกรณ์ ที่เราซ่อมแซมมาตรงไหน โอเคนะครับ ตอนนี้ ช่างของเราก็กำลังย้ายอิฐอยู่นะ เพราะว่าเดี๋ยว ดินอ่ะจะ ถูกดันมาจนถึงตรงนี้เลยครับ เห็นเห็นป้ายไหมครับ แล้วก็เสาข้างหน้า คือตรงนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอช่วยช่างกี่ย้ายของก่อนนะ ย้ายอิฐก่อน เดี๋ยวมาอัดคลิปใหม่ เป็นไง คิดว่าไงบ้าง มีแววเสร็จแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ก็คือ
ยิ้มออกแล้วครับ
คือตอนนี้เราก็รอทางบริษัทโฟฟานเซนไดเอนจิเนียริ่งผลิตเครื่องออกกำลังกายให้เสร็จใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วก็ส่งมาแล้วก็พร้อมติดตั้งได้เลย
วันนี้ก็น่าจะน่าจะเสร็จครับ
ใช่
ปรับพื้นที่
ก็ ปรับพื้นที่เสร็จแล้วเราทำอะไรอีก
ก็อิฐ
ก่อ
ทรายลง
ก่ออิฐเอาแล้วก็เอาทรายลงน้ำในพื้นที่ สิบห้าคูณสิบห้า เมตรนะ ก็คือเรื่องของเรื่องที่รถ เข้ามาปรับหน้าดินได้ คือเมื่อวานเนี้ยฝน ห่างช่วงใช่ไหม แล้วก็แดดแรง แล้วก็วันนี้ก็ฝนไม่ตกนะ
สองวันแล้วแหละ
อืม
ที่ฝนไม่ตก ลบลบ
ส่วนคนขับรถไถก็ เป็นคุณครูของที่นี่แหละครับ อืมท่านก็ใจดีนะมา ช่วยในเรื่องของการปรับหน้าดินด้วย ครับก็ตอนนี้ก็ ปรับหน้าดินไปได้เกินครึ่งแล้วนะครับ เหลืออยู่ไม่กี่กองเนาะแล้วก็เหลือ ปรับให้มันเสมอ พื้นที่ของเราใกล้ได้แล้วนะ คุณครูเก่งมากเลยนะครับ ขนาดรถไถคันเล็ก แกยังทำแป๊บเดียวเลย
นี่ก็ได้ครับ ว่าแต่ให้มันเต็มพื้นที่นะครับ เกี่ยให้มันเต็มพื้นที่พอดีนะครับ ถ้าเกียร์ดินบ่พอ ว่าจะเอาไปทั้งนั้น ครับ
อ่ะ อธิบายสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ช่างกี่เป็นไงบ้าง
ว่าก็ ใกล้ สำหรับการปรับหน้าดินนะครับ ก็ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์
ใกล้แล้วเนาะ ก็เหลือ
แล้วก็นี่แหละ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันเต็มพื้นที่
อ๋อ
แล้วเราก็จะก่ออิฐก่อทรายลง ต่อไป
อืม เสร็จแล้ว
ครับ
แต่แต่ว่าวันนี้ทำได้ไหมทำได้เลยไหม ยังใช่ไหม
ยังยังยังไม่ได้ เพราะว่าดินมันไอ้นี่ครับเพิ่งปรับใหม่
อืม ต้องรอก่อนใช่ไหม
ถ้าก่อไปมันก็สุดสุดดินดินมันยังไม่แน่น
อืม
ตอนนี้เราน่าจะได้ทำนั้นก่อนครับ ไอสนาม บี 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 แอล
ก็คือเดี๋ยวเราจะให้ รถไถขุดหลุมไว้เลยใช่ไหม
ใช่
แล้วเราก็เอาไปฝัง
ให้ไถใช่
อืม
เนี่ยที่จะฝังรอบข้างเดี๋ยวถามอาจารย์ก่อนว่า เขาจะเอาตรงไหน
อืม ก็ตอนนี้ก็รถปรับหน้าดินก็ปรับมาได้สักพักแล้วใช่ไหมพี่
ครับผม
ใกล้ใกล้เสร็จยัง
ใกล้แล้วครับ ประมาณแปดสิบแล้วครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ก็คือพอเสร็จจากตรงนี้แล้วทำอะไรต่อ
เราจะมีเพิ่มตรงนี้ครับ เพิ่ม ทำสนาม บี บี แอล
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับจะให้เขาไถตรงนี้ครับ
อืม
ไถตรงนี้มานี่
ก็คือตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ ยาวมาถึงนี่ครับ
ยาวมาถึงมุม
ประประประมาณนี้ครับ
อ่า ประมาณนี้นะ ก็คือ
แล้ว
มุมมุมของเนินดินใช่ไหม
ใช่ใช่ตามตามแนวนี้เลยครับตามแนวที่เครื่องเล่น
อ่าตามแนว โอเค แล้วก็ไปตรงไหนต่อ
แล้วก็จะเลี้ยวมานี่ครับ เลี้ยวมานี่อีก
ไปตรงนู้นก็คือ
ก็คือจะมาถึงตรงนี้ครับจะเป็นล้อใหญ่
เกือบสุดถนนเลยใช่ไหม
ใช่ครับประมาณตรงนี้ครับมันจะเป็นบ่อทรายครับ
อ๋อ ก็คือตรงที่ผ่านมานี่คือเป็น
ใช่ครับคือจะเรียง เรียงตาม step มาเลย
อ่า
เรียงล้อตาม step มาเลยครับ แล้วก็จะเลี้ยวมานี่
ครับ
ให้เด็กเล่นมาเรื่อยแล้วก็มาโตนลงที่ บ่อทรายครับ
อืมก็คือที่ผ่านมาจะเป็นล้อยางเล็ก
ใช่ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นล้อใหญ่
ล้อใหญ่
ให้เด็กปีนขึ้นล้อใหญ่ แล้วก็โตนลงบ่อทราย
กระโดดลงบ่อทราย
ใช่ครับ ตรงนี้จะเป็นทรายหมดครับ คืออาจารย์บอกแล้วเมื่อกี้ว่า ตรงนี้มันเป็นบ่อทราย
บ่อทรายใช่ไหม โอเคและและเราต้องลงทรายเพิ่มไหม
ไม่ครับเดี๋ยวเขาไถทรายมันก็ขึ้นมาแล้วครับ
อ๋อเพราะตรงนี้มันเป็นทรายหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ แล้วก็เป็นทรายที่หนามากด้วย
อืมก็คือกวนกวนทรายขึ้นมาเลย โอเค ก็ตอนนี้ก็ ถือว่าคืบหน้าไปเยอะเลยเนาะวันนี้
ครับผม
เห็นเห็นผลเลยดู
มอง มองเห็นจุดหมายแล้วครับ
มองเห็นจุดหมายเลยเนาะ
ใช่
ก็คือพื้นที่ของเราก็คือป้ายขาวนี้ใช่ไหมที่ปักไว้
ใช่ครับตามแนวป้ายขาวเลยครับ
อ่า
เครื่องเล่นเสริมแล้วก็จะเอามาถึง ตามแนวนี้แหละครับ
อ๋
เพราะว่าเราจะไม่เลยไป
อ
เพราะว่าเผื่อเขาจะทำอะไร
อ่า
เผื่ออาจารย์เขามีอะไรทำอีก
ก็ตรงนี้เห็นคุยกับเราวันแรกคร่าวๆว่าเดี๋ยวจะทำให้สนามตรงนี้มันใช้ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็นสนามวอลเลย์สนามตะกร้อ
วอลเล่ตะกร้ออะไรอย่างเงี้ย
อะไรพวกนี้
ตอนนี้เขาจะให้เป็นโซนของเล่นเด็กหมดเลย
อืม
ตามแนวนี้
ก็คือทางด้านหลังที่เขากำลังสร้างนี่ก็คือเป็นอะไรนะพี่
อาคาร
ประชุมใช่ไหม
อเนกประสงค์ครับ
อ๋อเป็นอาคารอเนกประสงค์
ใช้ได้หมดครับ จัดกิจกรรม วันเด็กวันอะไรก็จัดได้หมดครับ
โอเค แล้วถัดไปก็จะเป็นห้องของตึกอาคารของเด็กอนุบาล
ตึก ใช่ครับ
อนุบาล
ตึกอนุบาล
ก็คือเครื่องเครื่องเล่นที่เรามาทำนี่ก็คือเราทำให้เด็กๆทั้งโรงเรียนเล่นกันเนาะ
ใช่ใช่
ใคร เด็กๆคนไหนอยากมาเล่นก็มาเล่นได้ไม่ใช่แค่ว่าเด็กๆอนุบาลใช่ไหม
ได้ ใช่ครับประถมก็เล่นได้
ประถมเพราะว่ามันเครื่องเล่นที่เอามาลงนี่ก็รู้สึกว่าเรทอายุที่เล่นได้มันก็
เล่นได้หลายหลายประเภท
ก็เกือบปสี่ปห้าเลยมั้งใช่ไหม
เล่นได้
เพราะว่าเราเอาลงหลายประเภทอยู่ โอเค ก็เดี๋ยวผมอัปเดตอีกทีตอนใกล้เสร็จเลยเนาะ โอเคครับ นะครับก็ตอนนี้ก็ ปรับหน้าดินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ กำลังให้ทางรถ ขุด พรวนดินนะครับเพราะว่าเราเดี๋ยวเราจะฝัง ล้อยางลงไปนะครับ เท่านี้ก็น่าจะเสร็จแล้ว นี่ก็คือเหลือเป็นอย่างสุดท้ายแล้วนะสำหรับการปรับพื้นที่ นี่นะครับ ผมพาเข้าไปดูใกล้ๆนะหน้าดินที่ปรับเสร็จแล้ว นี่นะครับก็เป็นหน้าดินที่ปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในพื้นที่ สิบห้าคูณสิบห้า เมตรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผม กับช่างกีก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย บริษัทโฟฟานเซนได เอ็นจิเนียริ่ง จำกัด และโรงงานผลิตเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง ท่อทองทอยแอนด์ฟิตเนส
อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ